ฮะ
จอบใคร
จอบใคร
จอบเพื่อตรง
ไหนอยู่ไหน
ผู้ใด
จอบใคร
ผู้ใด
นี่ผมว่าเนี่ยจอบใครนี่ไหมเนี่ยจอบใครเนี่ย
เอา
เอา
โอ้ยนี่จอบเข้าห้องน้ำ
เอา ผมว่าวันนี้ผมไม่ได้ถามว่าจอบใครให้ห้องน้ำ
นู่นนู่นนู่น
ผมว่าจอบใครนี่นี่จอบใครนี่จอบใครนี่มาแล้วโค้งสุดท้ายน้องแนนมาแล้ว
จอบใครนี่เขาเรียกว่าจอบน้องแนนตัวจริงเสียงจริง มาแล้วครับน้องแนน สวัสดีน้องแนนคนสวย
มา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 เตรียมท่ามาถ่ายแล้วเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เออสวัสดีน้องแน
อ่า
เห็นไหมมันเข้าจริงศูนย์หกสามอ่ะ
น
อ่า
เข้ารถโต้เลยค่ะเข้า
อ่า
อ่า
รางวัลใหญ่ด้วย
โอ
เออ้
ย เอา
เนอะ
เลขสูตรได้นั่น
อ่า
เลขตามสูตรได้ศูนย์หกสามน่ะ
น่ะ
กับที่ว่าศูนย์สองมันว่าเจ้าของมาเฮ็ดได้ศูนย์สองข้างล่าง
อ่า
ศูนย์สองกับศูนย์หกน่ะ
เอามือนี่มาตามแล้วมาปล่อยมองนี่จักหน่อย
ค่ะมาปล่อย อ่าเลขท้ายสามโตกับรางวัลใหญ่เนาะ
อ่า
ครับ
อ่า
ก็ตามดวงวัดดวงเลย
จ้ะจ้ะอ่าอ่า
ไปเลยไปปล่อยอยู่ที่
โอเคค่ะมาคำนวณ
ระวังรถมันล่มเด้อ
ศาลศาล
ค่ะ
จอดรถเสมอ
ปู่ นี่ได้นี่ศาลปู่นี่
จ้า
ไป
ไป
โอเคมาดูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ ตั้งของแท้นะ
เรื่องแทร่นี่
ค่ะ
เออของแท้
นี่ตัก เดี๋ยวกำลังสิรีบไปตากข้าวน้ำ
อ่า
ว่า
เออแม่ต้องแล่นตากเขาองวันคุก
เอาเอาเอากระดาษเอาเอากระดาษขาวนะแน่น
เออ เพราะว่าหนูขอคำนวณตัวยังไงซะอืม
โอ้
อืมสี่สี่
โค้งสุดท้าย
โอ้สุดท้ายน้องแน่น
เอาอยู่ศาลนี่นี่ศาลอันนี้ก็นี่
เพียงตา
กลับมา
ศาลเพียงตา
สาร
อืม
สารประจำถุงหน้าเขาดีนี่
อยู่ทุ่งนา
อันนี้คือ
มันยังดอกน้องแน่นบอกว่าบ่ได้ไปเบียดเบียน สารเขาดอก
แมนคำนวณเด็กสูตรเจ้าของนี่ล่ะ
ใส่ฝีมือเจ้าของหัว
โอ้ได้ได้กี่ใบครับตอน
เออ
สี่
อืม
มาแรง
รีมาแรงนะจ๊ะถ้าว่า
ฉีมาแรง
แมน
หนึ่ง
อ๋อ
สามสี่
ตอนนี้เราให้น้องแนนคำนวณ
สี่พัน
ครับ
ก่อนนะนะครับก็
เก้า หนึ่ง
รอจักหน่อยเดี๋ยวน้องแนนก็สิให้แหละครับ
อ่า
แต่เย็นๆเด้อคนที่เข้ามานะครับ เบิ่งแล้วก็ ขาจักหน่อย บ่ต้องรีบ
แต่ว่าวันนี้ฝันซ้ำเลยเด้
นะ
เฮ้ยพญาปูบอกว่านี่ตัวนี้
ว่าอะไรก็
ขอขอชี้แจงขอชี้แจงบอกว่ามันเป็นเลขทูปมันบ่
อ่า
เลขทูปที่ได้มันมีสามศูนย์ห้า
อืม
สามศูนย์ห้ากับห้าศูนย์ห้าบ่เลขทูป
อืม อืม
แต่ว่าแล้วว่าตัวนี้ออกตัวนี้
อืม
ออกตัวนี้
ออกหา
เนี่ยออกตัวเนี้ย
อืมอ๋อ
ออกกันไปเลย
เออ
จัดมาเลยโค้งสุดท้าย
เลขทูปเลยเนาะตอนนั้นที่ว่าเรามาบอกขอชี้แจงกันสองหกเก้าเราขอไปซื้อลอตเตอรี่เก้าหกสองกับถึงกับวันที่หนึ่ง
อืม
ผิดสองตัวหน้า
อืม
เขียนวันที่น้ำลงนี่
อ่า จ้ะ
จะไป
กันเด้อข้างล่างข้างล่างเดี๋ยวน้องแนนขอคำนวณก่อนสามสอง นี่
ฮะ
อ่า
น้องแนนขอเรียกว่า ตะปูบอกว่าตัวนี้เด้อมันออกตัวนี้กับบ่รู้เด้อเราเนี่ยเราให้ตัวนี้
อ่า อ่า อืม
ให้ความฝันของสิแจ้งบอกว่าเราบอกมัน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  มันตัวนี้ ตัวนี้
อืม
อ่ะเขียนใส่กระดาษขาวเลยน้องแนนชัดๆเลย
ตัวนี้เลขธูปอันนี้เลขสูตรนะเลขตามสูตรนะอันนี้เลขสูตรเด้อ
ครับ
อันนี้
เขียนออกมาเลย
เขียนออกมา
อันนี้เลขอันนี้เลขสูตรนะ อันนี้ฟันตัวเดียวกันนะตัวนี้แหละอันนี้ก็เลขธูปอันนี้เลขธูปนะอันนี้อันนี้เราเรามาซ้ำอีก เรามาซ้ำอีกว่าเออเลขมันตัวนี้เด้อ ก็ยังไรบ่ได้เนาะ <laughs> ตามดวงอีกคือเก้าล่ะเดี๋ยวแต่ภาษีสุกใส่มือให้รางวัลที่เท่าใดเพราะว่าว่างหันกับเพื่อนกับสุกใส่มือรางวัลที่สามสองใบกันทั้งเลข
อืม
แม่
ท้ายสามตัว นี่ล่ะ
โอเคอ้าวจัดมาเลย
อ่า
ใส่กระดาษมาเลย
มาเลยใส่กระดาษขาวมาเลย
โอเคใส่กระดาษขาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ไม่ลีลาแล้วไม่ชอบคน
อืม
ลีลา
ลีลา
อืม
อ่าลีลาเสียเวลาทั้งคืน
นี่
<laughs> เอาว่างหันกับเขาเลขสูตร อันนี้ตัวนี้เลขสูตรสี่ห้าหนึ่ง
สี่มาแรงอีกแล้ว
อืม
อันนี้เลขสูตรเด้อพี่น้องเลขสูตร เลขสูตรค่ะ
วันนี้กันเนาะ
สี่ห้าหนึ่ง
หนึ่ง สี่สองกับตัดได้เบิดนะหนึ่งสี่สองกับหางเดียวกันนะ นี่หางเดียวกัน สี่ห้าหนึ่งกับหนึ่งสี่สองนี่เลขสูตรมันอยู่ในหางหางนี่
อืม
นี่เลขสูตร นี่ซื้อตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกันเนาะ นี่ห้าสี่ห้าหนึ่งกับหนึ่งสี่สอง
อืม
ข้างข้าง
สี่ห้าหนึ่ง
ข้างข้างล่างนี้สี่สาม
กับหนึ่งสี่สอง ข้างล่างมีสี่สามสี่สอง
สี่สอง อ่านี่ล่าง
ล่าง ล่างมีสี่สาม มีสี่สองนะครับ
ข้างบนมีสามหาเด้อกับหาหา มี สามห้า กับห้าห้า
อืม
อ่าสามห้า
อืม ฟังเสียงเอาก็ได้ครับ
เสียง
เออ
ชัดเจน
เราก็
ซูม
ข้างบนเนี่ยสามห้า
อืมบนอีกสามห้า
ข้างบนสามห้าค่ะกับห้าห้า
นะครับ ห้าห้า
จ้ะ
แล้วก็สี่สามสี่สอง
จ้ะ
ไม่มีห้าสองตัวเนาะ
จ้ะมีสำนีจ้ะ
อ่านะครับ
เบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้ะบ่ได้ว่าให้งมงายเด้
อืม
เออเดี๋ยวมาโทษน้องแนนบ่ได้เด้น้องเจมันเขาลอตเตอรี่นะจ๊ะรางวัลที่หนึ่งก็เกือบเข้ามาแล้ว
อืม
ดึงให้แม่นก็พอ
เนี่ยแหละ
<laughs> ดึงให้แม่น
มันอยู่ที่บุญเจ้าข
<laughs> มันอยู่
เออ
องนำ
ที่บุญด้วย
แมน
<laughs> บุญเจ้าของเฮ็ดมาน้อยก็ได้น้อย
บุญนำเอ่อบุญส่งให้ก็มีโชค
อืม
คือจังมือนั่นแหละนั่นบอกว่าจุดธูปกลางแจ้งก่อนนะวะจุดธูปสิบหกดอกดวงเปิดทิศทางให้ดีจ้ะ
เออ อืม
จุดธูปสิบหกดอกถ้าใครไม่ถูกหวยเลยไม่ถูกลอตโต้ก็ลองจุดธูปกลางจะมาบอกเลยบอกว่าศูนย์ห้าห้า
อืม
นี่บอกย่างดังเลยศูนย์ห้าห้า
เออ
อืม
อันนี้เลขธูปกับสามศูนย์ห้าก็ซื้อแค่เนี้ยแค่เนี้ยมันตัวเดียวกัน
อืม อืม
ไม่ได้เยอะ
อืม
อืม
เลย
แค่นี้อันนี้เลขตามสูตรกับมักบ่มักกับบ่ได้ว่า
อืม
ก็คือ สี่ห้าหนึ่ง
อืม
อืม
กับหนึ่งสี่สองในเลขตามสูตรที่มันเขาลดโตดูดูเนี่ยนี่นี่เลขตามสูตรเด้อข้างล่างนี่สูตรจะเขียนคำว่าสูตรก่อน
จ้า อืม
สีน้ำเงินลูกน้องเอาลูกน้องมานำเนาะ
เอออยากได้แม่เสีย
อืม
นั่นแต่แม่เสีย
อ่า
อืม
อืม
<laughs>
โอเคเนาะพี่น้อง
เออเนาะ
โอเค
จ้า
แคปทันบ่จ้า
ใช่
อ่า
โค้งสุดท้ายแล้วนะคะไม่มีตัวเพิ่มเติมแล้ว
อืม นะ
อ่า
นี่ข้างล่างเนี่ยให้แล้วเนี่ยสี่สี่สอง
ขอหนักๆตัวไหนขอหนักๆ
สี่สามเนี่ยเน้นๆเลยข้างล่างเนี่ยสี่สามเนี่ย
อืม เอาสีน้ำเงินมาวงกลมให้หน่อย
อ่า อ่า
สีน้ำเงิน
อืม
นี่ตัวนี้
ขอหนักหนักหน่อย
เอาหนักๆเลยนะเน้นๆข้างล่าง
เอาหนักหนักตัวเดียวเลย
เออหางเดียวไปเลย
อืม
นะครับ
มักกะเบิ้งเอาว่ามักกะพานหนีเด้อกดหนี้
โอ
อืมเออ
เลย ถ้าไม่ชอบน้องแนนกดหนีได้เลย
อืม
เออ
ถ้าใครติดตามอยู่ เอฟ ซี ก็เหมือนเดิม ติดตามกันต่อไปอืม
ใครไม่ติดตามก็หนี
ก็แล้วแต่เธอ
เออ เออ
ใครใครบ่ชอบกดนี้
เออ ถือคู่เดียวละค่ะเออ
เออ
นี่ค่ะ
สามตัวเน้นตัวไหนสามตัว
สามตัวนี้สามศูนย์ห้าเด้อ
วงกลมเลย
ครับ
สูตรตัวไหนแล้วก็ฝันตัวไหน
สามศูนย์ห้า สามนี่เน้นๆตัวนี้สามศูนย์ห้าเลขฝัน
อันที่ปูย้ำตัวไหนย้ำตัวไหนปูย้ำอ่าวงกลมเลย
ย้ำตัวนี้ปู่ปู่ว่าตัวกันตัวนี้เลย
อ๋อ อ๋อศูนย์ห้าห้า
ถ้าถ้าถ้ามันจะหลุดก็เป็นตัวนี้เลย
อืม
เป็นเบิ้ลไปเลย
อืม
นี่
อ่านิ่งนิ่ง
เนาะอ๋อตัวนี้
ขอนิ่งนิ่ง
ก็ปู่บอกเน้นให้เน้นตัวนี้ แต่ว่าเลขทูปก็ตัวนี้แกบอกว่าเลขทูปมาซื้อได้
ฮะ อืม
แต่ก็แกบอกว่าตัวนี้มันออกตัวนี้นะลูก
อืม
หนูก็บ่ฮู้ว่าสิจังไดมันสิแม่นอีกบ่เพราะว่าบนเก้าหัวเด้อจ้ารอบเนี่ย
อืม
มาเจ้าก็มาเอาซอยกันเด้อผู้ละหัวละหัว
อืม
มากินซอยกันเด้อเก้าหัวนะ
เออ
อืมเอามาถา
เออ
หมูหมูเก้าหัวไก่
กิน
เออบนเก้าหัวเด้อรอบนี้จะได้รางวัลไหนมั่งก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งอันนี้เต็มคาราเบลไป
กี่ตัว
น้องแนนได้
แล้ว
เต็ม
ไปกี่ใบแล้วนี่
เจอ
อ่าโอเค
นี่จับ
วันที่สามก็สองใบ แล้วก็เลขท้ายสามตัวงวดที่แล้วศูนย์หกสาม
ไม่
งวดนี้ลงทุนไปเก็บไปแล้วงวดนี้
วันนี้ได้จัด
วันนี้
โอ้ยได้เยอะ
ลอตเตอรี่
อืม
แต่ว่าหนูน้องแนนชอบตัวนี้ดิ
ใช่
เลขสูตรเนี่ยสี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่งเลขร้อยตรงกับเลขร้อยกระทงนะห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อืม อืม
อันนี้เลขความชอบเรียกว่าเลขสูตรที่มันเข้าอ่ะ
อืม
เนี่ย แต่ว่านี่เลขฝันกับบ่ฮู้ว่าให้แปะแปะไว้ค่ะมากนะ
จ้า
จ้ะแต่ว่าตัวเนี่ยเลขสูตรมันเข้าแน่นอนล่ะเธอมันจะเป็นลอตเตอรี่คงน้องแนนน่าจะเป็นลอตเตอรี่
สี่ห้าหนึ่งหนึ่งสี่สอง ครับ
เลขท้ายสามตัว
อืม
อืมถ้าไปหาซื้อได้ก็โอเค
ครับ
อืม
อ่า
จัดหนักจัดเต็ม
จ้า
น้องแนน
เต็มคาราเบลจะเหมือนเดิม
ค่ะเต็มคาราเบลค่ะ
อืม
อืมค่ะ
เออโอเค
เน้นตัวไหนสามตัวย้ำ
สามตัว
เน้นคัก
สามตัวสามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
กับศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เลขตามสูตรก็ทิ้งไว้ด้วยจะไปซื้อเอาลอตโต้นะลอตโต้
บุคคลจากดอกลอตโต้
เอ่อลอตเตอรี่
รถโตรถ
<laughs> อ๋อ
ลอตเตอรี่
แค่โอเค
ก็เน้นสี่
อ่า
เงินสี่
เน้นสี่
เน้นสี่อ่า
อ่า
สี่ตัวเดียว
สี่สี่บนสี่ล่าง <laughs> สี่บนสี่ล่างไปเลย
อ่า จัดเลย
จ้า
โอเค
อ่า
โอเค
คุณน้องแนนครับผม
อ่าโอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับผมน้องแนนครับขอบคุณครับสวัสดีคร
เข้าใหัม่
บ
เธอรถ
เข้าใหม่ เข้าเข้ามา
สวยผู้คิดว่าฝัน
อ
ตือนนี้กับเบิ้งเอาได้จ้าตามดวง
ม
ดวงเปิดก็จะมีโชคลาภ
เขา งวดนี้ อยากตามน้องแนนก็ตามนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ชัวร์แค่ไหน
ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
นะ
เข้าลอตโต้ไปเลย รางวัลที่หนึ่งไปเลย
เอาเลย
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
<laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์โอเค
เออ
ขอบคุณครับ
เอานะ
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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 หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม